น้าค่อมติดโควิดจากที่ไหน หลายคนคงสงสัยเหมือนรถเลยใช่ไหมคะ คลิปนี้เราจะมาย้อนไทม์ไลน์ของน้าค่อมชวนชื่น เพียง 20 วันจากคนปกติ ทรุดจนเสียชีวิตจากโควิด -19 ก่อนอื่นช่อง Rose Travel นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติๆของน้าค่อมนะคะ ก็ขอให้น้าค่อมไปสู่สุคติ และคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับหลายๆคนนะคะ โดยตามรายงานข่าวนะคะ ก็คาดว่าน้าค่อมชวนชื่นติดโควิด -19 จากการไปถ่ายรายการ ซึ่งน้าค่อมชวนชื่นได้เข้าไปถ่ายรายการรายการหนึ่งที่มีทั้งบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น วิลลี่แม็กอินทอช ในเดอะคอมเมเดี้ยน ตั๊กบริบูรณ์ และต่อมาพบว่ามีคนที่ติดเชื้อไปถ่ายรายการเดียวกัน อีกทั้งบอลเชิญยิ้ม ก็ตรวจพบว่าติดโควิด -19 และต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ทำให้น้าค่อมก็ไปตรวจหาเชื้อและพบว่าตัวเองนั้นติดเชื้อเช่นกัน ทั้งนี้มีเอกสารที่ระบุว่าน้าค่อมไปตรวจหาเชื้อวันที่ 12 เมษายน แต่น้าค่อมให้สัมภาษณ์ว่าเริ่มมีอาการเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนแล้ว น้าค่อมตอนแรกก็อาการยังดีให้สัมภาษณ์หนุ่มกรรชัยด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงในวันที่ 13 เมษายน 2564 หลังจากที่น้าค่อมติดเชื้อ น้าค่อมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่าตนเองไม่มีอาการใดๆ สบายมาก ไม่มีไข้ ไอนิดหน่อย ปวดเมื่อยตามตัวนิดหน่อย และตาไม่แดง และยังแซวหนุ่มกรรชัยว่าหลังเลิกรายการ คุณต้องไปตรวจแล้วกรรชัย คุณไอดังมาก น้าค่อมยอมรับว่ามีโรคเบาหวานความดันเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งคุณหมอยังให้กินยาตามปกติ คุณหมอในรายการยังเตือนว่าน้าค่อมมีโรคประจำตัว มีโอกาสที่โรคจะรุนแรง แต่ตั้งแต่ที่ตรวจพบเชื้อไปจนถึง 7 วันแล้ว อาการไม่รุนแรงแสดงว่าน้าค่อมไม่น่าจะมีปัญหาในวันที่ 17 เมษายน ไอซ์ ณพัชรินทร์ ลูกสาวของน้าค่อม ก็ได้แจ้งว่าน้าค่อมถูกส่งตัวเข้าห้อง ICU เนื่องจากมีอาการเชื้อลงปอดต้องให้ยาสลายลิ่มเลือด ห่างจากวันที่น้าค่อมให้สัมภาษณ์หนุ่มกรรชัยเพียง 4 วันเท่านั้น น้าค่อมมีอาการเหนื่อยแต่ไม่มาก หมอให้นอนคว่ำเพื่อช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจน พูดได้ช้าลงสำหรับวันที่ 22 เมษายน 2564 ไอซ์ ณพัชรินทร์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการน้าค่อมอีกครั้ง และบอกว่าคุณพ่อมีภาวะเพิ่มขึ้นมาคือ อาการไตวายเกิดจากภาวะที่โควิดลงไปที่ปอด แล้วปอดอักเสบเพิ่มมากขึ้นจนไปสร้างความเชื่อมโยงกับไต ทำให้ไตรับมือกับเชื้อโรคที่เข้าไปไม่ไหว วิธีการรักษาที่คุณหมอกำลังทำอยู่คือ ต้องให้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย โดยการให้นอนคว่ำให้ออกซิเจนทางปาก ให้ยาผ่อนคลายอ่อนๆ เพื่อให้เขาหลับและออกซิเจนเข้าไปเต็ม และอาจจะต้องใช้การฟอกไตเพื่อพยุงร่างกายต่อไป จากนั้นวันที่ 23 เมษายน หนุ่มกรรชัยได้มาแจ้งอาการน้าค่อมว่า น้าค่อมไตวายต้องล้างไตน้าค่อมเพื่อกำจัดของเสียในร่างกายทิ้งไป 2-3 ครั้งต่อวัน ต่อมาในวันที่ 26 เมษายน หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดคลับเฮาส์และแจ้งว่าอาการของน้าค่อมแย่ลง และเริ่มหายใจเองไม่ได้ต้องสอดท่อเครื่องช่วยหายใจ หมอต้องให้นอนคว่ำหน้าและให้ยาประเมินอาการไปเรื่อยๆ นอกจากนี้แพทย์มีการปรึกษากันว่าอาจมีความจำเป็นต้องใช้เครื่อง ECMO ทั้งนี้น้าค่อมถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลสินแพทย์ไปที่โรงพยาบาลวิภาราม และส่งตัวต่อไปโรงพยาบาลรามาเพราะปอดอักเสบมากขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ต้องใส่ท่อช่วยหายใจและเครื่องช่วยหายใจ ซ้ำร้ายยังมีเรื่องไตวายเข้ามาด้วย วันที่ 29 เมษายน 2564 ไอซ์ ณพัชรินทร์ได้อัปเดตอาการของน้าค่อมว่าในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทั้งนี้การฟอกไตใดๆไม่ช่วยน้าค่อม เกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆก็ให้ไม่ได้เพราะมีอาการติดเชื้อ กลัวว่าจะหนักกว่าเดิม ต่อมาเช้าตรู่วันที่ 30 เมษายน 2564 ทางครอบครัวได้รับแจ้งว่าน้าค่อมชวนชื่นเสียชีวิตแล้ว ซึ่งนับตั้งแต่วันที่พบเชื้อจนถึงเสียชีวิตเป็นเวลาเพียง 20 วันเท่านั้น โรสนะคะจากทางช่อง Rose Travel ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้าค่อมนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ